แต่แมสด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำต้นทุเรียนนะคะ ที่เป็นแปลงสาธิตของเรานะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ เรามาดูสายพันธุ์แรกกันเลยค่ะ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ
เลยค่ะ
สายพันธุ์แรกนะคะ จะเป็นสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ดูลักษณะต้นนะคะที่ปลูกไป
ลักษณะของมันก็จะเป็นต้นสั้นๆนะคะ ตอนนี้กำลัง ได้ประมาณ3 เดือนแล้วนะคะ ที่เราปลูกมาค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ เป็นสายพันธุ์กบเล็บเหี่ยวนะคะ ต้นก็จะสูงๆหน่อยนะคะ
เหม็นขี้ไก่มากค่ะ
สายพันธุ์ที่สองกบเล็บเหี่ยวนะคะ ไปดูอีกทีค่ะ
ต่อไป หลินลับแลค่ะ ต่อไป ก็จะเป็นพันธุ์ฉันคิดว่าน่าจะเป็นกบสุวรรณนะคะ
ความรู้แน่นมากค่ะ
กบเล็บสุวรรณเหรอคะ
กบสุวรรณเฉยๆ
อ๋อ
กบสุวรรณ ในแต่ละสายพันธุ์ใบมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ
มันก็จะแตกต่างจากกบเล็บเหยี่ยวนะคะนี่ต่อไปก็จะเป็นอะไร
สายพันธุ์นี้มูซันคิงค่ะ
มูซันคิง
มูซันคิง
มูซันคิง ใบมันก็จะเรียวๆหน่อยนะคะ
คือเห็นเดียวตั้งแต่ชื่อ
เรียวกว่าตอนนั้นค่ะอันนั้นมันจะเป็นกลมๆสั้นๆค่ะ
นี่ค่ะมาดูสายพันธุ์นี้นะคะ ใบมันจะดูใหญ่กว่าต้นสายพันธุ์อื่นนะคะ ใบนี้มันจะดูแบบใบใหญ่นะคะ ชื่อว่าพันธุ์ สายน้ำผึ้งนะคะ พันธุ์นี้
พึ่งค่ะก็จะเหมือน
ใบจะเรียวดูใหญ่ขึ้นหน่อย
รสชาติก็จะเหมือน
คล้ายๆ
ส้ม
ส้มสายน้ำผึ้ง เปรี้ยวหวาน
โอ้โหใบ
ใช่เหรอ
นี้ สายพันธุ์นั้นคิดว่าใหญ่แล้วใบนี้ก็ใหญ่นะคะ
ไม่ใช่คนละใบ
พันธุ์ อ๋อพันธุ์นี้นะคะ เป็น
จะเป็นหนาม
พันธุ์หนามดำนะคะ
ค่ะ
มันมีหลายประมาณกี่พันธุ์นะคะ คุณหนูนา
คิดว่าน่าจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ
มีเยอะอยู่นะคะดิฉันว่า
ค่ะแต่อีกชิ้น
ประมาณ10สายพันธุ์
ค่ะ
ถ้าเธออ่านเพจ
ต่อไปนะคะ
U2T ตำบลเสิงสางเธอจะรู้
เป็นกบสุวรรณค่ะ
ไม่ฉันไม่ได้อ่าน
กบชายน้ำค่ะ
7 8อันนี้จะเป็นก้านยาวทรง อะไรคะ
ทรงหวดวะ
ทรงหวดนะคะ
ลักษณะต้นนะคะเขาจะยาวนะคะ แล้วก็ลักษณะใบเขาก็จะแบบ
ใหญ่ค่ะ <laughs> ใหญ่แล้วก็เรียวยาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูค่ะ
ลักษณะต้นประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ระหว่างที่รอให้ทุเรียนโตนะคะ เราจะมีปลูกพืชอื่นแซมขึ้นมานะคะเพื่อ
ก็คือ
ฟักทองค่ะ
ฟักทองนั่นเองค่ะ
พัมคิน
สายพันธุ์นี้นะคะ ต้นสูงยาวค่ะ สาวชมค่ะ
มี10สายพันธุ์ใช่ไหมคะ ป้ายหาย
ป้ายหายก็คือแยกไม่ออกเลยว่าเป็นอะไร
ใช่ค่ะ ต้นมันก็ลักษณะเหมือนกันนะคะ
มันลักษณะมีลักษณะคล้ายๆกันทุกต้นนะคะ
ใช่ เราไม่สามารถ อันนี้จะเป็นใบใหญ่มากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์
สายพันธุ์อะไรเอ่ย กบชายนำ
กบชาย้น้ำ
2หนามดำ
3 สายน้ำผึ้ง
3สายน้ำผึ้ง 4มูซังคิง
4 5
5กบสุวรรณ
6
6กบเล็บ
เหยี่ยว ซันมูคิงไปยัง
มูสันขิง
ใช่ไหมคุณ
แล้วก็ยาวลิ้นจี่นะคะ สายพันธุ์สุดท้ายสรุปมีทั้งหมด7หรือ8คะ
การชมสวนของเราแปลงสาธิตนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้สาระ
ความรู้ได้สาระนะคะว่าแปลงสาธิตของเราเนี่ยมีพันธุ์ทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างนะคะ
จากคลิปนี้นะคะ ใช่ค่ะ แยกให้ออกนะคะว่าเป็นสายพันธุ์ไหนบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Bounce. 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 Go ahead. Say bounce. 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 Go ahead. Bounce. Go ahead. Bounce. Bounce.